ตั๋วกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ด้วยกันละกันพี่น้องครับบัตรหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อพงศกรแบนนะครับผมปะทะสกุณาพรแบนพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับผมมาแพ็คคู่คืนนี้พร้อมศิลปินรับเชิญมากมายจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนำทีมโดยบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมน้องอุงอิงกามาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องผู้ใดที่ย่ำบกดบัตรซื้อตัวนะครับผมจิ้มที่ลิงก์บรรยากาศนะครับผมตอนนี้บาวเบิร์ดก็ยืนอยู่ในสตูดิโอพี่น้องครับผมบรรยากาศในสตูตอนนี้นะครับผมสตาร์ทเครื่องปั่นไฟเลยพี่น้องเปิดแอร์แบบเย็นฉ่ำแห้งพี่น้องตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังเข้ามานะครับผมเศร้าเซ็กล่องเสียงอยู่พี่น้องครับผมนี่ภายในสตูนะครับผม อย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะครับทุกคนปากมูลให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วเขากลุ่มปิดมื้อแลงนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อพงศกรแบนนะครับผมปะทะสกุณาพรแบนพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับผมพร้อมเสิร์ฟความมอนความสื่อให้พี่น้องในกลุ่มปิดขึ้นนี่พร้อมศิลปินรับเชิญมากมายจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมมาเจอกันในกลุ่มนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของอาจารย์ดนตรีเป็นสกลวัฒน์นะครับผม พระเอกน้อยเฮาพี่น้อง ศิลปินรับเชิญมากมายนะครับผมไม่มีแค่ศิลปิน รับเชิญนะครับผมทีมศิลปินเฮากับมีเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นางเอกแพรวธิดาก็มานะครับผมนางเอกแพรวธิดาพี่น้องแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านนะครับผมที่จะเข้าร่วมไลฟ์ในค่ำคืนนี้ด้วยอ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดบัตรซื้อตั๋วด้วยก็แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเด็ดขาดเอาพี่น้องครับผมบันนี้สิพาพี่น้องยางเบิ่งข้างนอกอีกจักเท่านึงเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับผม สรุปว่า <laughs> คือเกิดอะไรขึ้นคะ นางเอกหน่อยพี่น้องเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้
รู้หนึ่งว่านะ
<laughs> บริซ้อม <laughs> คาดว่าน่าจะไปเหมือนที่พี่บอกแหละเออ <laughs> เป็นไฟจะค้นตอนนี้สี่โมงแล้วเออพี่น้อง ไม่มีใครเลยข้างในอ่ะ
ทำไมพี่ตัวหนู
<laughs> ทำไมพี่ตัวหนู อืมพี่น้องบริซ้อมแล้วครับผม เป็นยังไงพี่ เป็นยังไงอาการ
มันเป็นแบบ บ่มีแรงหายใจ
โอ้ไม่แห้งหายใจ สวัสดีค่ะ
ล่าลอยไป
ลาลอยมือแรงเขาไหลนะมูบนนี่มือแรง
ล่าลอยไปทางตัวตนเลยบ่มีหัวแห้งสิไรเราตอน
โอ้ไม่แห้งเสียไรโอ้ยมาบาดีแต่พี่น้องโอ้ไม่แห้งเสียไร
แห้งเฮ็ดหยังจักอย่างเลยตอนนี้
แห้งไหนสีมีแห้งบ่เนี่ย
บ่รู้แล้วเลขบ่ถูกไหม
โอ้ยอันนี้ก็ช่วยเหลือเจ้าของเด้อสัน
ถามแล้วด้วย
ได้
คนถือเลข
คนถึกเลขไพ่ละถึกเลขอะไรพี่น้องเข้ามารอไลน์นะครับผมไม่มีแค่ศิลปินรับเชิญจากสาวน้อยนะครับผมยังมีทีมศิลปินจากเสียงวิหค หลายๆท่านพี่น้องครับผมที่จะเข้าร่วมไลน์ในค่ำคืนนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคืนนี้จะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยกันละกันนะครับผมฝากติดตามน้ำกันละกันเด้อพี่น้อง แม่ลอยแล้วค่ะลูกเจอกันในกลุ่มนะคะผมสวัสดีบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะคะผมสวัสดีครับผมทางนี้กำลังเฮ็ดหยังเนาะ
ต่างเรื่อง
สร้างเรื่องอยู่เลยพี่น้อง
หัวหน้าบอกว่าบ่มีเงินซื้อชุด
<laughs> ยังก็
หัวหน้าบอกบ่มีเงินซื้อชุดให้เราก็ได้
ก็เลยประดิษฐ์ประดอยเองนี่พี่น้อง
ชุดแต่แปดปีหัวหน้าอายบอกว่า ปีละสองงานเองแม่ซื้อทำ
ปีละสอง ปีละสองอันเองแม่ซื้อ ปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยนะคะผมลิงก์กดบัตรซื้อตั๋วพี่น้องครับผมเมื่อแรงนี่บาทราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทพี่น้องครับผมพงศกรแบนปะทะสกุณาพรแบนนะครับผมความมวลความซืนจัดเต็มข้าวก็เก่าอีกพี่น้องครับผม อี พี ใดกะจัดเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมา อี พี เมื่อแรงนี่ถือว่าจัดเต็มที่สุดเลยทุกคนแล้วก็จะสุดๆขึ้นไปเรื่อยทุกคนเพราะว่าเมื่อแรงนี่สองแบรนด์ปะทะกันนะครับผมแบรนด์ของพ่อจ๋าแล้วก็แบรนด์ของลูกจ๋ามาปะทะกันพร้อมศิลปินรับเชิญมากมายจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนำทีมโดยบอสโจโยมนินแล้วก็น้องอุงอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ศิลปินจากเสียงมิหงนพศกรอีกหลายท่านนะครับผมเสียงมิหงนพศกรแล้วก็ทีมงานศิลปินรับเชิญทุกๆท่านด้วยนะครับผมในไลฟ์สดกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นเด้อทั้งนี้เป็นในส่วนของโซนของเครื่องพี่น้อง กำลังวาดกระบะตัดกระบะอยู่พี่น้องครับผมบ่ได้พักได้ผ่อนจากเตียพี่น้องนี่ทางนี้ สวัสดีค่ะฝนตกไหมคะที่เวียดนามฝนตกทั้งวันเลยตอนนี้อยู่ที่บ้านพักไม่ตกครับผมอยู่อุดรว่าตกครับพี่น้อง วันนี้วันแรกทุกคนที่เห็นที่เห็นฟ้าแจ้งทุกคนมือนี่ตากผ้าพี่น้องตากผ้าแล้วก็ผ้าแห้งเลยพี่น้อง สามสี่มือขึ้นหลังนี่ไม่เห็นไม่เห็นแสงเลยเลยครับแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่นะครับผมทักทายพี่น้องทางเวียดนามเด้อครับเด้อทักทายพี่น้องสู้หม่องสู้บอลนะครับผมไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้มีไลฟ์สดนะครับผมพงศกรแบนปะทะสกุณาพรแบนแบนพ่อจ๋ากับแบนลูกจ๋ามาเจอกันคืนนี้ความมวลความซึนจะเต็มแท้แน่นอนพี่น้องครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของร้านคุณแอน นี่ ต้องรอก่อนนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าแม่ค้ากำลังร้องเพลงอยู่ใครหิวข้าวรอก่อนนะจ๊ะ อะไร <laughs> เออเออเออเงินเดือนออกก่อน เงินเดือนออกก่อนคนเข้าไปรอในกลุ่มแล้วค่ะอะไร
หัวรถหนึ่งกลม
โอ้โหนกลมโอเคเงินเดือนออกก่อน
ห้าเปลี่ยนประตูหนึ่งกลม
<laughs> พี่น้องมือนี่เพื่อนเปลี่ยนประตูได้พี่น้อง เพื่อนเปลี่ยนประตูพี่น้องเนื่องกลมพระพี่น้อง สบายดีครับผมพี่น้อง อ่าพี่น้องอาจจะต้องใช้ว่าเอาคือมีรถแห่รถแห่เราไปเราใช้เครื่องปั่นของรถแห่นะครับผมในการไลฟ์สดนะครับผมในการ ใช้ไฟเครื่องปั่นนะครับผมสบายดีสบายดีครับผมเข้าซื้อกลุ่มปิดแบบใดบ่าวเบิร์ด จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมตรงที่ปักหมุดไว้นะครับผมมุมล่างซ้ายจิ้มนะครับผมผมพอจิ้มปุ๊บ ระบบจะดึงเข้าไปในแชทของเพจทันทีนะครับผมแล้วก็แม่ๆก็โอนเงินตามจำนวนนะครับผมแล้วก็ส่งสลิปนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งแอดมินจะส่งลิงก์นะครับผมให้แม่ๆได้กดลิงก์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปกดคำว่าเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมแล้วก็รอไม่เกินสิบนาทีถึงสิบห้านาทีถึงแล้วพี่น้องมาหอดแล้วเด้อ แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณมากๆนะครับแม่แม่จ๋าแม่แชร์แล้วค่ะขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณคุณแม่เพียรด้วยนะครับผม ตอนนี้ทีมไลฟ์ถึง channel มาถึงแล้วนะครับผมทีมไลฟ์เขากับมาหอจอดถึงแล้วเด้อพี่น้องครับผมคืนนี้นะครับผมข้อมูลความเสียงรอพี่น้องอยู่คุณภาพไลฟ์สดนะครับผมภาพแสงสีเสียงในไลฟ์พี่น้องบอกเลยว่าระดับห้าดาวห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องครับผมคืนนี้ศิลปินรับบอกเลยว่าระดับห้าดาวห้ามพลาดเด็ดขาดพี่น้องครับผมคืนนี้ศิลปินรับเชิญมากมายจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ นะครับผมมาเจอกันนะครับผมมาเจอกันผมมา